จะอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเรา มันก็เหมือนเรื่องนี้ครับ นี่คือเครื่องมือครับ ในเรื่องนี้ภาพประกอบเลยครับ ก็บอกว่าเขาไม่มีเวลา เพราะอะไรฮะฉันจะมาคุยกับเซลแมนเสียเวลาไร้สาระ จริงๆเขากำลังต่อสู้เหมือนคนคนนี้ก็ทำมาหากิน จริงไหมครับ
จริง
ก็หาเงิน ก็ทุกทางก็หาเงินหมดจริงไหมครับ
จริง
ทำงานประจำหาเงินไหมครับ
หา
รับราชการหาเงินไหมครับ
หา
ทำโอทีหาเงินไหมครับ
หา
ก็หาเงินหมดเหมือนเรากำลังต่อสู้แต่มันมีใครบางคนมาเสนอเครื่องมือคือปืนกล มันเร็วกว่าเรียนรู้วิถีชีวิตโอ้ยิงตุ๊บตุ๊บตุ๊บจริงไหมฮะ ทำไมยังต้องใช้ลูกธนูกับหอกอยู่เลยอ่ะ จริงไหมครับ
จริง
ก็ในเมื่อมันมีเครื่องมือดีๆทำไมเราไม่เรียนรู้เรื่องฟังโอกาสบ้างบางคนอาจจะเคยทำแล้วล้มเหลวผมไม่รู้นะ สำหรับผมก็ไม่ใช่ธุรกิจแรกที่ผมทำสำเร็จด้วยซ้ำ ใช่ไหมครับแต่อย่างน้อยเราได้รู้ว่าเครื่องมือนี้เราเร็ว มันคุ้มค่าที่สุดคุ้มค่าเลยปรบมือ BUG กับ BRP ครับ ผมแค่เลือกรับโอกาสไม่ใช่มีแค่ผมใช่ไหมท่านสุพินทำพวกคู่ก็ยังมี บี เอ็ม ครับปรบมือโกตาสุพินก็เลยครับ ใครก็ตามที่แบ่งเวลามาทำมีได้หมดจริงไหมฮะไม่ใช่แค่ผู้นำที่ขับเบนซ์บีเอ็มจริงไหมฮะ
จริง
ยังมีเยอะแยะมากมายเนี่ยถัดไปเขาก็จองกันหมดแล้วจริงนะ
จริง
ทุกวันนี้บางคนน่ะ leader ก็ซื้อกันแล้วอ่ะ
น่ะ
จริงนะ
จริง
มีรายได้หลายทางดีกว่ามีรายได้ทางเดียวไหม
จริง
ดีกว่า
นั้นนี่คือเครื่องมือครับปรบมือเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมครับ